เพื่อนๆ คะ ในมือของอ้อนี้นะคะ มันคือผลสดของต้นมะกอกเกลื้อน มะกอกเกลื้อนหรือภาษาอีสานบ้านอ้อเขาเจ้าเอิ้นว่าบักเหลี่ยมแหมค่ะ บักเหลี่ยมก็คือว่ามันมักสิเกิดขึ้นอยู่เทิงโคก เวลาเฮาไปเลี้ยงงัว บัดนี้มันก็สิหล่นลงมาใต้ต้นมัน เฮาก็ผ่ากินแหมค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เปลือกมันกระเทาะแล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะเพื่อน หลังจากที่เปลือกมันร่อนแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือผลของต้นมะกอกเกลื้อน มะกอกเกลื้อน หรือหมากเหลี่ยม หมากเหลี่ยมอีสาน ซึ่งเป็นหมากเหลี่ยมของต้นนี้ พอดีมันจะมีใบข่อยขึ้นแซม เอาดูตรงปลายชายมันโน่นนะคะ เพื่อน กำลังติดผลดกอยู่โน่นเลยนะคะ ลำต้นมันอยู่ใต้พุ่มไม้เนี่ย อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้มันเป็นพุ่มของข่อยนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ สนใจอยากจะได้ผลมะกอกเกลื้อน หรือหมากเหลี่ยมไปปลูกที่อ้อเลยนะคะเพื่อนๆ ที่เบอร์โทร 0876069955 ID LINE aungsara09 อ่านว่าอังสรา 09 กับเมล็ดพร้อมเพาะหมากเหลี่ยม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ